สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก ห้า อี พี นะครับ เน้นชุดเน้นเดี่ยวเหมือนเดิม และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี ห้า นะ ตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ห้า แอตมาดริดกับราซิโอ ห้ามพลาดในประการทั้งปวงฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสอบพูดูแฮนดิแคปแอตมาดริดกับราซิโอ แข่งขันกันตอนตีสามแอตมาดริดจะมาต่อลูกละห้า เป็นเกมในกลุ่ม E สองทีมนี้ผ่านเข้ารอบแล้วอย่างแน่นอน เกมนี้มาวัดกันว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่ม แอตมาดริดมี สิบเอ็ด คะแนน ลาซิโอมี สิบ คะแนน เงื่อนไขของแอตมาดริดเสมอได้ชนะได้ เงื่อนไขของลาซิโอต้องบุกเอาชนะสถานเดียว นี่คือเงื่อนไขในการแย่งเป็นแชมป์กลุ่มนะ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของแอตมาดริดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง กำไร สอง เกมขาดทุน สาม เกม ส่วนลาซิโอผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง กำไร สาม เกมขาดทุน สอง เกม ในขณะที่การเจอกัน สี่ ครั้ง แอตมาดริดชนะ สาม ครั้ง เสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานนะ ข้อมูลพื้นฐานระหว่างแอตมาดริดกับลาซิโอนะ เกมชิงตำแหน่งแชมป์กลุ่ม สองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายครับ เทไปที่แอตมาดริดเจ้าบ้าน เพราะเป็นช่องเดียวที่เจ้าทั้งห้ารายปรับราคาลดลงครบถ้วน ช่องเสมอเพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง ช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้นสามลดลงสอง เพราะนั้นตัวพูอยู่กับแอตมาดริด ตัวแฮนดิแคปหนึ่งลูกของแอตมาดริดเจ้าสี่ต่อหนึ่งยังคงเชื่อใจเจ้าบ้านบอลต่อปรับราคาลดลง สี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับแอตมาดริดชัดเจน เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน แม้แอตมาดริดจะขอแค่เสมอได้ แต่ดูแล้วทรงนี้เจ้าบ้านน่าจะมาตามนัดตามฟอร์มที่เป็นทีมที่เก่งในบ้าน และต่อหนึ่งลูกเนี่ยชนะไม่ขาดก็ไม่เจ็บตัวด้วย วางใส่ต่อแอตมาดริดเป็นทีเด็ดตัวเล็กสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ห้าใน อี พี ห้า ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ครับนะนี่คือขุนพลตัวสุดท้ายแอตมาดริดท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามฟังกันให้ครบถ้วนนะ ขอบพระคุณมากๆครับ